จะล้มกี่ครั้งก็ไม่สำคัญ แต่ต้องมีหวังและลุกขึ้นสู้ อับราฮัม ลินคอล์น It's not the matter how many times you fall down, it's how many times you get back up to fight again with hope. Abraham Lincoln Archive 348วันที่2เดือน8 2557กราบนมัสการหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาล แล้วก็ขอแผ่เมตตาให้กับผู้ที่บุญใดกุศลใดที่ผมและท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมาด้วยความ จริงใจและบริสุทธิ์ใจขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้แก่ปวดวงจิตวิญญาณที่ตกตายในการสนับสนุนประชาธิปไตยทั่วทั้งโลก ขอให้มาละดวงจิตเหล่านั้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลตกทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ มีสุขขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักประชาธิปไตยทั่วทั้งโลก ก็ เราเริ่มต้นใหม่ เกิดคุณอนงรัตนาที่ อนงรัตนาที่แคนาดาก็สวัสดีแคนาดาสวัสดีอเมริกาก็สวัสดี คุณนิดคุณหน่อยที่เท็กซัสคุณแมรี่ คุณอะไร <coughs> คุณลมใช่ป่ะคุณลมที่แมรี่แลนด์คุณอาร์เซนอลซิตี้ไอดาโฮ สวัสดีคนขับแท็กซี่ขับรถบรรทุกรถโดยสารที่ลาสเวกัสซานฟรานซิสโกแล้วก็ LA แล้วก็สวัสดีทุกคุณกิตที่เท็กซัส ก็สวัสดีลืมไม่ได้ก็คือคุณซีรีที่มิชิตาไลแมนที่ออสตินเท็กซัสที่โอคลาโฮมา แล้วก็ขณะที่นั่งเครื่องบินส่วนตัวอยู่ระหว่างทางด้วยก็สวัสดีครับคุณซีรี แล้วก็ อะไร Happy Birthday every day <laughs> ผมก็ไม่รู้จะสวัสดีอะไร ที่วันนี้เนี่ยมาขั้นกลางเนี่ยปรากฏว่า มีคนทนไม่ได้ ที่ไม่เอ่ยชื่อสวัสดี เขาบอกโอ้โห เขาบอกว่าอย่านึกนะว่าไม่รู้สึก เขาบอกว่าเขารับไม่ได้เลย เนี่ย เขาก็บอกมาในนี้นะก็เดี๋ยวไปถึงเนี่ยเดี๋ยวไปถึงตรงนี้เราจะอ่านชื่อเขา <coughs> สวัสดีอเมริกาเสมอเหนือทั้งหมดก็สวัสดีอเมริกาใต้ก็ลิมาเปรู บราซิลอาร์เจนตินาสวัสดี โจนส์เบิร์กแอฟริกาก็โจนส์เบิร์กแทนซาเนีย ก็สวัสดีอียิปต์อิสราเอลอะไรแถวนั้นเนี่ยแล้วก็ไปสวัสดีนอร์เวย์สวีเดนอังกฤษ ฝรั่งเศสสเปนโปรตุเกสฟินแลนด์เดนมาร์กเนเธอร์แลนด์เบลเยียม แล้วก็มาสวัสดีเยอรมันเนี่ยท่านดูตรงนี้ดีว่าเนี่ยเขาบอกว่า คุณโปร่งคุณหน่อยคุณออนเที่ยวเกอคุณโปร่งคุณออนคุณหน่อยแล้วก็ปาโยฝากบอกท่านบรรพตด้วยว่าช่วยเอ่ยนามตามเดิมด้วยเถอะครับมีความรู้สึกว่าคลายขาดอะไรที่ท่านไม่พูดถึง แล้วก็วันที่8นี้มีกิจกรรมที่นอร์เวย์อีก3วันเดินสายพบพี่น้องเราค่ะกับน้องเมย์และกลุ่มถ้ามีอะไรใหม่จะส่งข่าว พรุ่งนี้บ่ายลองถึงไปเช็คดูนะครับขอบคุณค่ะโอเค ผมก็สวัสดีนะครับ คุณโปร่งคุณออนคุณหน่อยแล้วก็ป้าโยที่เยอรมันแล้วก็สวัสดีที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มาสวัสดีที่ดูไบฮัมบูดาบีก็ทักนายกทักษิณแล้วก็ นายกยิ่งลักษณ์ตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนก็ท่านก็ไป5ประเทศมหาอำนาจหมด ก็คงจะมีนัยยะสำคัญในการไป ดูไบฮัมบูดาบีซาอุดิอาระเบียแล้วก็มาอาเซอร์ไบจานไปเมืองจีน เมืองจีนก็คุณทีล่าแก้วบางกอก and the gang แล้วก็คนจีน ทั้งหมดที่ ฟังคลิปบรรพต ฟังคลิปภาษาไทยผ่านคลิปของบรรพตผู้สื่อข่าวเซินเจิ้น แล้วก็ลืมไม่ได้ก็หัวเคี้ยวตายหาแล้วก็ที่อยู่เมืองจีนที่บรรพบุรุษเราอากงอาม่าแปะเมืองเจกอาซิม อาเฮียอาเฮียซ้อแล้วก็อาแจ้อาตีอาหมวยแล้วก็ไปเกาหลีใต้ ไปเกาหลีใต้แล้วก็สวัสดีคุณแพตตี้ฟูจิคุณหลานกาลเกตส่วนตอนนี้เขาจะอยู่ตรงไหนผมไม่รู้นะฮะ แล้วก็มาสวัสดี อะไรเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นแล้วก็มาสวัสดี ไต้หวันคนไทยในไต้หวันทั้งหมดนะครับที่ทำงานอยู่แล้วก็แต่งงานคนไต้หวันมาสวัสดีฮ่องกงแล้วก็มาสวัสดีชาวพม่าชาวลาวชาวเขมรเวียดนาม แล้วสวัสดีชาวไทยก็เริ่มต้นตึงทั้งหมดเลยครับตั้งแต่คุณเชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนศรีสะเกษอุดรขอนแก่น มุกดาหารปราจีนไอ้ไม่ใช่สุรินทร์ กาฬสินธุ์หนองบัวลำพูเลย พะเยา พิจิตรพิษณุโลกสุรินทร์หนองคาย แล้วก็มาลงมากัน到พิจิตรพิษณุโลกแล้วก็มานครสวรรค์ปากน้ำโพแล้วก็กำแพงเพชรโอ้เกือบลืมกำแพงเพชรกลุ่มอะไรเนี่ยกลุ่มอะไรนี่โบราณวัตถุโบราณ กำแพงเพชรนี่ตระกูลยังกะละเม็ดนะ แล้วก็มาตะวันออกทั้งหมดก็ปาจีน อะไรอะไรลงกงลงเกลือแปดริ้วสมุทรปราการ <coughs> พนมสารคาม แล้วก็ลงมาที่สมุทรปราการก็มาที่นนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพธนบุรีก็เรียนต้องไม่ลืมสวัสดีอาตัวแจ้ตัวเฮียแห่งประชาชื่นคุณเกรซเกลี่แล้วก็มาสงสัยซื้อนาฬิกาเอเม่ซื้อกระเป๋าเอเม่เคลลี่ใบละล้านกว่า ก็ลงมาที่ไปที่หัวหินพัทยาบาเบีย บางแสนแล้วก็มาราชบุรีลพบุรีลงไปทางใต้ก็ชุมพรหลังสวน ตรังสะพัทลุง ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเกาะสมุยหลานๆที่เกาะสมุย and the gang แล้วก็ภูเก็ตนะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้และสุดท้ายสำคัญที่สุด คือแก๊งของพวกเราที่นครศรีธรรมราช ลงไปก็สวัสดีมาเลเซียสวัสดีสิงคโปร์สวัสดี โดยเฉพาะคนไทยในอินโดนีเซียสวัสดีฟิลิปปินส์สวัสดีพี่บิลลี่ the gang ที่ออสเตรเลียแล้วไปสวัสดีนิวซีแลนด์สวัสดี North Pole South Pole แล้วก็ Good day everyone around the world Happy birthday everyone who take a day birth today ก็จบ ทุกทวนกระบวนความ <coughs> ทุกก่อนนะเราคุยกันนะ <coughs> ที่มันเจ็บคอไอนี่ไม่ใช่ว่าเจ็บคอไม่หายเจ็บคอมันหายนะแต่ว่า เส้นเสียงมันอะเส้นเสียงมีปัญหาเพราะว่าพูดมากมันไม่ได้พูดมากเพราะว่า มาออกคลิปก็มีส่วนพูดมากอีกเรื่องหนึ่งก็พูดมากก็คือ ไปสัมมนามาแล้วไปประชุมเขาเรียกไปประชุมหลายที่ไปที่ประชุมกลายเป็น ผู้กล่าวเอ่ยนามหลายๆอย่างแล้วไม่เส้นเสียงไม่ค่อยดี เอาครับเราก็ครบถ้วนกระบวนความก็ใครที่เป็นหนี้เหมือนสินผมก็ ช่วยโอนเงินมาคืนด้วยนะครับจะได้มีเงินในการทำคลิปทำเช้าแล้วกรุงเทพแล้วก็คนที่ ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอยากจะโอนเงินช่วยก็โอนมานะครับหาวิธีโอนจนได้นะครับ เรื่องก่อนอื่นที่จะคุยเรื่องก็คือเรื่องอายุรวัฒน์เวชศาสตร์ของผมที่เริ่มต้นมา4 ปีกว่าก็โด่งดังไปทั่วโลกจนกระทั่งน้ำส้มสายชูหมักขาดตลาด เรื่องมะนาวกับโซดาตอนนี้ก็มีสลิ่มออกมาบอกว่ามะนาวกับโซดากินแล้วทำให้กรดกระด่างในตัวนี่มันผิดปกติ ก็จะบอกมึงบอกว่าพ่อมึงสบายดีเหรอ อาหารไทยนี่มีอะไรที่แม่งไม่ใส่มะนาวมึงเนี่ยผมถามดิแล้วทั้งโลกเขากินมะนาวกันหมดแล้วไอ้มะนาวโซดาเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่า มหาวิทยาลัย ทั้งหมด20กว่าแห่งแลบของโลกเนี่ยอ้างอิงได้ก็คือทั้งยุโรปในเยอรมันอังกฤษในสกอตแลนด์มีหมดครับ ค้นพบว่าไซตรัสในมะนาวเนี่ยสามารถหยุดยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งในตัวได้ มากกว่า chemotherapy 10,000 เท่าวันนี้ก็ต้องขอพูดอีกว่าการทำงานของไซตรัสของมะนาวเนี่ย คือการที่ไปบล็อกเส้นเลือดฝอยทั้งหมดเลยที่ไปส่งน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งหรือว่า carcinogen จน carcinogen เนี่ยมันหดตัว ก็ต้องพูดกันก่อนว่ามนุษย์ทุกผู้ทุกนามเมื่อมนุษย์สัตว์มีหมดสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในจักรวาลนี้ มีเซลล์มะเร็งอยู่ในตัวหมดคือ carcinogen วันดีคืนดีเซลล์มะเร็งก็เจริญเติบโตด้วยตัวของมันเองโดยมีอาหารหล่อเลี้ยงที่เรากินเข้าไป ซึ่งไม่ถูกสุขลักษณะก็ไปหล่อเลี้ยงทำให้มันเจริญเติบโตขึ้นมา 1,000 เท่า ถ้ามันโตขึ้นมา 1,000 เท่ามันก็คือเซลล์มะเร็งแต่ทุกคนมีเซลล์มะเร็งอยู่ในตัว Chemotherapy นั้น เข้าไปทำให้มันฝ่อได้เฉพาะครั้งแรกเท่านั้นครั้งที่สองเนี่ย เพียงแต่ว่าไม่เพียงแต่ไม่สามารถทำให้มันฝ่อมันยัง สามารถสร้างปฏิกิริยาตอบโต้ขึ้นมาคือ reaction กลับเข้ามาจนกระทั่งเซลล์มะเร็ง อะไรอะ ไอ้ chemotherapy เนี่ย ไม่สามารถไปทำลายมะเร็งแต่ว่าเข้าไปแล้วมะเร็งไม่โดนทำลายเนื้อเยื่อที่ดีรอบมะเร็งสุดท้ายส่วนใหญ่ก็ตายที่ด้วย chemotherapy ปัจจุบันเขาไม่ใช้ที่อเมริกา Food and Drug Administration ของอเมริกาซึ่งเป็นหน่วยงานยาควบคุมยาทั้งโลกนี่เขาหยุดแล้วนะครับเขาหยุดใช้ chemotherapy แล้วนะครับ เขาทำเป็นยากินและยากินก็วิจัยมาจากดร.วิลเลียมไลที่คิดค้นวิธีการตัด ท่อน้ำเลี้ยงที่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งเพราะการกินมะนาวกับโซดาเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าสลิ่มทั้งหลายนี่จะมาโจมตีบรรพตก็เชิญนะฮะเพราะว่าแลบทั้งหมดเนี่ยค้นพบเรื่อง citrus ในเลมอนกับในเลมอนไม่ว่า lime lemon coffee lemon หรือว่ามะกรูดทุกอย่างที่เกี่ยวพันกับ citrus คือ citrus ในมะนาวทุกชนิดมะกรูดไม่ว่าจะเป็นมะนาวแบบฝรั่งหรือมะนาวไทยนี่ก็เหมือนกันหมดสามารถฆ่ามะเร็งได้มันไม่ได้ฆ่ามะเร็งนะแต่ทำให้มะเร็งมันฝ่อจนกระทั่งมันเหลือเป็นซีสเล็กๆคาอยู่ในตัวเหมือนโรคหวัดนะฮะเหมือนโรคหวัดซึ่งเราก็ไม่สามารถทำลายมันได้มีทุกตัวคนนะฮะ วันนี้ก็เลยมาคุยเรื่อง <coughs> anti aging medication คือเรื่อง มะนาวกับโซดาส่วนใครกินโซดาเรามันชื่อมันก็อยู่เรามันชื่อ alkaline water ก็คือน้ำที่เป็นด่าง ส่วนมะนาวก็เป็นกรดเพราะฉะนั้นมันบอกว่าแดกแล้วเป็นกรดเป็นด่างเหี้ยอะไรของมันก็พูดไปแล้วในตัวเรานี่มันจะต้องมีแคลเซียมกับโพแทสเซียมในลักษณะที่มี equilibrium คือความสมดุล balance กันเกิดขึ้นมันก็พูดของมันไปเรื่อยแล้วมันก็นึกว่าบรรพตไม่รู้เรื่อง ไอ้แลบ20กว่าแลบทั่วโลกเนี่ยก็ค้นพบเมื่อปี 1970 กว่าโดยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินซึ่งเป็น top 10 ของฝ่ายเนี่ยที่บัลติมอร์สตรีทแลบเขาอยู่ที่นั่นก็ค้นพบแล้วเขาก็แจ้งไปทางเยอรมันซึ่งเยอรมันนี่ทางการแพทย์เยอรมันเก่งมากนะครับเกือบจะเก่งที่สุดในโลกทางการแพทย์เยอรมัน เขาก็ต้องในสกอตแลนด์ในเยอรมันในญี่ปุ่นก็ยอมรับกันหมด แต่ว่ามันมาพลาดเพราะว่าไอ้ chemotherapy เนี่ย FDA Food and Drug Administration ของอเมริกันเนี่ยต้องการขาย chemotherapy เพราะว่าให้บำบัดทีเป็นแสนๆก็เลย ดื้อด้านไม่ยอมเอาเรื่องมะนาว citrus ในมะนาวมาบอกว่ามันมีความรุนแรงเนี่ยในการฆ่าเซลล์มะเร็งทำให้มะเร็งฝ่อได้นะแรงยิ่งกว่า chemotherapy 10,000 เท่าและมีหนำซ้ำมันยังไม่มี side effect ไม่มีผลข้างเคียงเพราะมันคืออาหารนะครับมันไม่ใช่ยาอ่ะ คนคุยนี่ไป11 นาที <coughs> สาระ มันแปลกที่ว่าผมออกรายการเช้าแล้ววันนี้เนี่ยผมก็คุยเรื่อง คือเวลาเนี้ย คุยเรื่องท่านเบนเฮอร์เราท่านสอดบัตร จนเวลานี้ธนาคารไทยพาณิชย์เขาก็เปลี่ยนคำว่าสอดบัตรเป็นใส่บัตรท่านไปดูบางตู้นะตู้ ATM บางตู้เขาก็เปลี่ยนสอดบัตรเป็นใส่บัตร เราก็พอจะรู้ว่าเขาก็รับไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าสอดบัตรคือไอ้สัตว์บอด ที่เรามาดูว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็พูดในรายการเช้าแล้วในกรุงเช้าแล้วกรุงเทพเนี่ยคือกรุงเหี้ยเนี่ยมันเหี้ยจริงๆตอนนี้ เราจะคุยเรื่องนี้ย้อนหลังไปอีกครั้งหนึ่งก็รับปากก็ เขียนไปคนก็ชอบใจก็อยากรู้ว่าเรื่องจริงๆมันคืออะไร คุยมาแล้วเนี่ยมันมาตั้ง4 ปี4 ปีกว่า 4 ปีกว่าครั้งแรกที่ออกก็อาคายที่1ที่2ท่านไปฟังอาจจะไม่มันเท่าแต่ตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความมี experience <laughs> มีประสบการณ์ในการพ่นเพราะฉะนั้นพ่นได้มันแล้วก็รู้ว่าพวกเราเนี่ยชอบให้พ่นแบบไหน ไอ้การพ่นแบบนี้มันก็เหมือนกับ one man stand up ก็คือการเดี่ยวไมโครโฟนของเหมือนกับไอ้โน้ตเชิญยิ้มเนี่ยนะแต่นี่ไอ้บรรพตเชิญแดกมันก็เลย ไปเนี่ยเชิญไอ้บรรพตเชิญฟังเนี่ยมันเลยเชิญยิ้มอ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นว่าเรามาเริ่มต้นตรงไหนว่าทำไมไอ้นี่มันเป็นคนยังไงเนี่ยเราจะคุยถึงเรื่อง ตั้งแต่เป็นหนุ่ม เราถูกสอนถูกเสี่ยมถูกออกรายการ3579ฟรีทีวี11ชาไทยรัฐเดลีนิวสมัยก่อนก็มีสารเสรีมีอะไรบ้าๆบอๆเต็มไปหมดซึ่งในหนังสือพิมพ์พวกนี้ก็โดนปิดนะส่วนใหญ่ก็ รับเงินหมดก็สมัยก่อนยังพอมีคนที่ไม่รับเงินบ้างแต่เดี๋ยวนี้มันก็รับเงินหมดไม่รับเงินก็รับลูกปืนแทนมันก็เลยต้องทำตามกระแสที่สั่งมาโดยอนันต์ปันยารชุนไอ้อนันต์เนี่ยตัวเหี้ยเดี๋ยวจะคุยเรื่องเกี่ยวกับหุ้นแล้วท่านจะรู้ว่าอนันต์เนี่ยตัวเหี้ยเลย เราเริ่มต้นว่า คนเราประเทศคนเราง่ายๆนะว่าเราอย่างผมนี่เป็นผู้ชายมาเนี่ยพอพูดอย่างหยาบๆเลยว่าพอเป็นวัยรุ่นก็12 13มีความรู้สึกทางเพศสมัยก่อนก็ไม่มีหนังองหนังเอกให้ดูกับสมัยนี้ที่ดูดีดีได้ดีที่สุดก็คือหนังสือปกขาวนี่เล็กๆอ่ะ หนังสือปกขาว หนังสือปกขาวนี่ก็จะมีเขียนเรื่อง บรรยายเรื่องเอากันเรื่องเอากัน เป็นนิยายปลาลำปลาเอากันแล้วก็มีรูปนิดหน่อยอาจจะมีรูปสองแล้วก็เป็นหนังสือที่ไม่มีหน้าปกเป็นสีขาวก็แอบอ่านกันใต้โต๊ะมีความรู้สึกทางเพศพวกเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะเรียนรู้ยังไงเนี่ยก็ ผู้ชายผู้หญิงก็คงไม่ใช่มีถึงมีความรู้สึกทางเพศก็ไม่แสดงตัวอะไรไม่ได้ไปตกปกตกเป็ดอะไรไม่ต้อง masturbation ของเรานี่ก็ ไอ้ผู้ชายก็เราก็เรียกว่าทำความสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองหรือเราเรียกว่าชักว่าวแต่นี่ เราท่านทั้งหลายกับผมเนี่ยคือโตมาด้วยการชักว่าวก่อนที่ไปเสพกามกับ เข้าซ่องนะซ่องสมัยก่อนก็เป็นอธิบายมาแต่นี่เราถามว่า <coughs> คนอย่างเราไม่พูดถึงพี่ชาย ไอ้สอดบัตร ไอ้สอดบัตรเนี่ยผมถามว่ามันเป็นวัยรุ่นมาเนี่ย มันชักว่าวอ่ะเอาถามแค่นี้ง่ายๆมันชักว่าวมันไม่มีทางชักว่าวเพราะอะไร เพราะว่ามันโตมาในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นเนี่ยมันมีคน